สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องของ ขอดูคลิปที่ทำสะดือบ่อแบบละเอียดมีไหมคะ ลองทำแล้วตอนประกอบผ้าใบขาด จ้าเดี๋ยวทำให้ครับ ขอมาเราจัดให้ไปดูกันเลยครับผม ลูกหนูหรือหินเจียนะครับถ้ามี เลื่อยตัดเหล็กใช้ตัด PVC ได้นะครับก็ควรมีนะครับ ข้องอแบบบาง ขนาดที่แนะนำนะครับนิ้ว 1/2 นะครับเป็นนิ้ว2นั่นเองนะครับหรือใช้นิ้วครึ่งก็ได้นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็เศษท่อครับเศษท่อก็ขนาดเท่ากับ ข้องอนะครับที่จะใช้ จะทำสะดือบ่อนะครับโดยที่ เรา สะดือบ่อมันต่ำที่สุดดังนั้นเราจะต้องตัดเศษท่อ เทคนิคก็คือเราเสียบท่อไปเลยนะครับ เสียบท่อแล้วก็ดึงออกเล็กน้อย ใช้เมจิกครับ ขีดร่องไว้นะครับ ลองกดดูนะครับถ้ามันหายลงไปนะครับแปลว่าใช้ได้โอเคครับ มันต้องสั้นกว่านะครับห้ามยาวกว่าเพื่อน้ำมันจะได้ไหลได้ดีนะครับ จากนั้นเราก็ เอามาตัดนะครับ ผมก็ได้เศษท่อมาแล้วนะครับหลังจากใช้พลังภายในตัดมาเมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตดีๆนะครับ ถึงจะใช้พลังภายในนะครับ มันก็ยังมีขอบคมอยู่นะครับก็คือ เทคนิคตรงนี้นะครับ เราต้องลบขอบคมออกนะครับเพราะว่าขอบนี้มันจะไปตัดผ้าใบนะครับวิธีการ ลบขอบนะครับก็ฝนกับกระดาษทรายนะครับหรือใช้ลูกหนูนะครับก็จะแนะนำเพื่อนๆใช้วิธีง่ายๆนะครับก็ฝนกับปูนนะครับ ข้างที่ลบเราจะ เอาลงไปข้างล่างนะครับ ข้องอนี้ก็จะอยู่กับดินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดดินก่อนนะครับเพื่อเสมอจริง นี่นะครับเพื่อนๆก็เห็นไหมครับสังเกตนะครับว่า บริเวณก้นบ่อนะครับ ข้องอเราจะอยู่ที่ข้างล่างเลยนะครับอยู่ที่ระดับล่างแล้วก็ไล่สโลปมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ต่อท่อออกเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ลงไปทิ้งในบ่อวนหรือบ่อน้ำล้นต่อไปได้เลยนะครับ เทคนิคต่อไปนะครับก็เอาผ้าใบมาปูนะครับแล้วก็จับขอบจับอะไรต่างๆนะครับแต่ยังไม่ต้องยึดขอบนะครับก็คือ แค่ไปจัดคร่าวๆนะครับเทคนิคที่สำคัญเราอย่าเพิ่งไปล้างผ้าใบนะครับปล่อยผ้าใบเขาเป็นอิสระนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับค่อยๆกดให้เขาย่นๆไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้ เศษท่อที่เราใส่ไปนะครับ เอาฝั่งที่เราลบคมนะครับลงนะครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับ อย่าไปฝืนนะครับไอ้ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ผมไล่เข้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็ค่อยๆกดเข้าไปเลยครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับผม แล้วก็พอมันเข้าไปจะสุดแล้วนะครับก็ใช้ส้นเท้าเลยครับ เหยียบไปครับ ครับลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ ก็ยังเป็นมีผ้าใบอยู่นะครับน้ำเขายังไม่ไหลนะครับเราต้องใช้มีดนะครับ มีดมาเจาะเอานะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ ก็เพื่อให้มันเป็นรูมันจะได้ระบายน้ำได้นะครับก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ เก็บขอบได้เลยครับเพื่อความสวยงาม แต่ก่อนจะเก็บขอบนะครับแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะล้างขอบหรือเก็บขอบนั้นเราควรปล่อยน้ำมาก่อนนะครับเพื่อให้น้ำเป็นตัวกดผ้าใบนะครับจะได้ รู้ระยะที่แท้จริงนะครับถ้าเราเก็บขอบก่อนแล้วค่อยใส่น้ำทีหลังนะครับบางครั้งน้ำเราเก็บขอบตึงเกินไปนะครับน้ำเขาจะดึงผ้าใบให้ฉีกขาด ได้นะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับมันด้วยข้อจำกัดในการทำคลิปด้วยระยะเวลาการทำคลิปคลิปนั้นค่อนข้างยาวรายละเอียดเลยใส่ได้ไม่ค่อยเยอะ ถ้าเพื่อนๆยังสงสัย หรือมีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับหอยนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาพอที่จะทำให้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบละเอียดให้ เพราะว่าทุกคนคือคนสำคัญสำหรับผมครับผม ก่อนจากกันไปก็ช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยนะครับ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับหอยเชอรี่นะครับแล้วใคร อยากรู้อะไรเกี่ยวกับหอยนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะมาทำคลิปให้เพิ่มเติมนะครับ เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกด ติดตามช่องคนติดหอยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องหอยเชอรี่นะครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์ขอจับหอยขอบพระคุณครับ